สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับแมคคาเดเนียครีมชีสเค้กนะครับ by Chef Beam Top Chef Thailand นะครับเดี๋ยวให้ชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะตรงนี้นะครับก็เขียนเลยนะครับว่าแมคคาเดเนียมาจากดอยตุงจังหวัดเชียงรายนะครับเฮ้ยก็ดีนะครับมีการสนับสนุนนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับในนี้นะครับมีน้ำตาลอยู่14 กรัมนะครับแล้วก่อนกินนะครับมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับในนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์นะครับที่มีส่วนประกอบนะครับมาจากนะครับแป้งสาลีไข่นมถั่วที่มีเปลือกแข็งถั่วลิสงและผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะมาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะตึ้งนึงนึงแหม Top Chef Thailand มาเลยเหรอตึงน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 ึงแกะออกมาแกะออกมา ค่อยๆแกะ นี่จ้าดึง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 โอเคมุมนี้มุมนี้มุมนี้นี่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 เดี๋ยวตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มาลงด้านบน มาเดี๋ยวชิมก่อนนะครับแมคคาเดเมียจากเชียงรายก่อนแล้วกัน แมคคาเดเมียกรอบใช้ได้ครับโอเคดีดีดี อ่ะกินไปเกือบหมดแล้วรีวิวรสชาติได้ครับเฮ้ยเขาบอกตัวนี้ทำได้ดีมากๆนะครับอย่างแรกเฮ้ยแมคคาเดเมียนะครับก็คือแบบกรอบอร่อยนะครับและคราวนี้เนี่ยในเรื่องครีมชีสเฮ้ยครีมชีสทำได้ดีมากครับ คือไอ้ตัวก่อนของเซเว่นนะครับมันจะมีอะไรมีการทำนะครับแบบว่าเอามาแต่รูปแบบนะแล้วก็ส่วนมากครับรสชาติไม่ได้ไอ้นี่รสชาติได้นะครับอันนี้ครีมชีสก็มีความเข้มข้นนะครับแล้วรสชาติครีมชีสที่ดีและก็ที่ประทับใจคือตรงนี้จ้า เค้กดาร์กช็อกโกแลตนะครับ ไปกินน่ะของยี่ห้อนี้นะครับแต่เป็นรุ่นอื่นนะเฮ้ย ดาร์กช็อกโกแลตน่ะเขาเอามาแต่เค้กไงแต่ไอเนี่ยเฮ้ยมันเอาเค้กดาร์กช็อกโกแลตที่มีรสชาติที่มันดีขึ้นมาด้วยนะครับคือแบบว่าใกล้เคียงนะครับกับของราคาแพงๆได้นะครับอันนี้ทำได้ใกล้เคียงมากตัวนี้ถ้าจะไม่ผิดจะ39 บาทนะแต่เนี่ยปกติอ่ะเจอของ35 บาท39 บาทส่วนมากเซเว่นเนี่ยมันจะไม่ได้ก๊อปปี้รสชาติมาไงอันนี้เขาแบบทำรสชาติแบบของเนี่ยครับเนี่ยที่เป็นเค้กช็อกโกแลตก็แบบว่ามีความเข้มข้นนะครับใกล้เคียงกับไอ้ที่มันเป็นของที่มันเป็นแบรนด์ดังนะครับเฮ้ยไม่เสียชื่อนะครับ Top Chef Thailand นะครับโอเคเขาคงยังมีการควบคุมหรอกไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียชื่อใช่ไหมครับถือว่าทำได้ดีมากนะครับครีมชีสก็ถือว่าทำได้ดีมากครับก็ถ้าเทียบกับราคา39 บาทนะให้ผ่านนะครับครีมชีส มีรสชาติครีมชีสที่ดีแล้วก็แบบมาตัดกับรสชาติความเข้มข้นนะครับของ เค้กช็อกโกแลตที่มันเป็นดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยได้อย่างลงตัวครับกินแล้วไม่เลี่ยนเกินไปเพราะถ้าเกิดกินครีมชีสอย่างเดียวนะมันจะเลี่ยนเกินไปพอมันเจอตัดด้วยรสชาติขมของดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยซึ่งเขาทำดาร์กช็อกโกแลตได้ดีด้วย โอเคนะครับ ใกล้เคียงกับที่มันเป็นร้านดังๆนะครับ ดังนั้นก็ตัวนี้ให้ผ่านครับแบบตัดรสชาติอย่างได้ดีเลย ความนุ่มนิ่ม และมีความหวานของครีมชีสครับ ตัดด้วยความขมเข้มๆครับของดาร์กช็อกโกแลตครับ โอเคครับและอย่างหนึ่งที่เหมือนกันเลยคือของแพงอ่ะจะมีรสชาติอย่างนี้ครับ คือไม่ค่อยหวานและเน้นรสชาติของเครื่องเต็มๆครับ โอเคครับเพื่อเป็นการดูคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะจ๊ะ มีช่องทางธนาคารออมสินขึ้นอยู่ครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า